ขยี้ ANIME ขอเสนอนะครับ วันนี้เราเนี่ยจะมาเสนอตัวอย่างของจูเซียนกระบี่เทพสังหารตอนที่ 22 กัน วันนี้ขออนุญาตข้ามแบบข้าม เรื่องเลย ปกติเราจะอยู่ในตัวอย่างของสัปยุทธ์หรือไม่ก็โรคอันสมบูรณ์ วันนี้นะครับขออนุญาตมาจูเซียนแล้วกัน เนื่องจากผมมีนิยายของจูเซียนอยู่ ก็เลยโอเควะ สามารถนะครับดูแล้วก็เปรียบเทียบกันได้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กับตัวอย่างตอนที่ 22 กันตอนนี้ ตัวอย่างนี้นะครับเราจะเห็นถึงการฝึกนะครับ แล้วก็การรวมตัวของเราบรรดาฝ่ายธรรมะทั้ง 3 ซึ่งฝ่ายธรรมะทั้ง 3 นะจะประกอบไปด้วย นะครับภูเขาเมคาเขียว นั่นเองภูเขาเมคาเขียวนะครับ ก็เป็นหนึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นฝ่ายธรรมะที่ได้ขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นผู้นำของเราบรรดาธรรมะนะ แล้วก็แน่นอนครับ เจ้าสำนักอย่างเตาเฉียนก็ต้องออกมาต้อนรับเราบรรดาแขกเรือที่จะมากันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนจากวัดเสียงสวรรค์ คนจากวัดเสียงสวรรค์เนี่ยต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่านำมาโดยทางด้าน สี่มหาเถระด้วยกัน แต่มาแค่2มหาเถระนะครับ อีก2คนเนี่ยต้องบอกว่า1ก็ตายห่าไปแล้ว อีกหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่มานะครับ เพราะว่ารอบนี้มาแค่2คน คือ2มหาเถระ2มหาเถระนี้นะครับ ก็จะมีอมิตรพูดกันตลอดเลย แล้วก็ค่อนข้างจะไปในทางของคนที่แบบ เดินทางในสายธรรมะในสายพุทธ นะแต่ว่าเรื่องในรอบนี้เนี่ยมันเป็นมีความเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับฝ่ายธรรมะ พวกเขาเองก็เลยต้องออกมาเหมือนกัน การฝึกของพวกเขาเนี่ยจะเน้นไปทางฝ่ายธรรมะในการสวดมนต์อะไรประมาณนั้น ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วรอบนี้นะครับไม่ได้มาแค่นั้นยังมานะครับยังมีหุบเขากลุ่มกันยานก็มาด้วยภูเขากลุ่มกันยานนี้นะครับอย่างที่เรารู้ๆกันว่า ถึงแม้นะครับจะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายธรรมะ แต่การกระทำบางอย่างนะครับก็ไม่ได้ต่างจากฝ่ายอธรรมแค่อ้างสิทธิ์ในตัวเองว่าเฮ้ย เป็นฝ่ายธรรมะนะเว้ยแต่ยังอยากได้อาวุธหรือของพิเศษจากฝ่ายที่ตัวเองเรียกว่าฝ่ายอธรรมอยู่ ก็มันของดีอ่ะมีใครไม่อยากได้มั่งอ่ะ นะส่วนตรงนี้นะเป็นการรวมตัวกันเนื่องจากพวกเขาเนี่ยรู้แล้วว่า มันอาจจะมีการนะเข้ามาโจมตีหรืออาจจะมีการเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ก็เลยเรียกรวมคนนะครับเหมือนกับเรียกการประชุมเข้ามาในครั้งนี้ ส่วนแขกบ้านนะต้องบอกว่าเจ้าบ้านนะครับอย่าง เตาเฉียนเนี่ยผู้เป็นเจ้าสำนักของ หุบเขาม่านเมคาเขียวนะครับ ก็มาดูแลรวมไปถึงนะครับทางทรง จากดอยเสียนมังกรหรือจะเป็นเทียนปู่อี้ นะครับจากดอยไผ่ใหญ่เองก็มาด้วยในขณะนั้นพวกเขาทั้งสองนะครับก็เป็นคนที่บอกเป็นมือซ้ายมือขวาแหละ ที่อีกจะถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่นะครับระหว่างชางซงกับทางว่าเทียนปู่อี้เนี่ย แต่แน่นอนครับถ้าอยู่ต่อหน้าเจ้าสำนักและคนอื่นก็ต้องมีการให้เกียรติกันมั่งตรงนี้นะครับจะเป็นการประชุมใหญ่กันแล้วก็หารือกันด้วยแต่หลักๆแล้วนะครับพวกเขาจะหารือเกี่ยวกับ อาวุธนะครับของเสี่ยวฟ่านเพราะพวกเขาเนี่ย เข้าใจว่าตอนนี้จางเสี่ยวฟ่านนะครับเป็นเหมือนไส้ศึกที่ถูกพรรคมารเนี่ยส่งมา เพราะเนื่องจากจางเสี่ยวฟ่านใช้อาวุธของพรรคมาร นะครับนั่นก็คือกระบองเขี่ยไฟมาแล้วแหละ นะตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็เลยมาที่นี่ด้วยเหมือนกับมา ร่วมพิพากษานั่นแหละครับแล้วก็เป็นเหมือนกับการไต่สวนเนี่ยอย่างหนึ่ง ตรงนี้ แต่จริงๆแล้วในนิยายจะมีมากกว่านี้แต่ผมเนี่ยเอามาแค่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ ไปกันต่อดีกว่า ส่วนตรงนี้ครับเป็นการนัดเจอกันระหว่าง นะครับทางด้านของกุยหวังเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งคนที่มองเห็นศักยภาพของตัวจางเสี่ยวฟ่านมาก ตัวเขาเองนะครับมองถึงความดื้อดึงความหัวรั้นและความที่ เหมือนเพชรยังไม่มีการเจียระไนในตัวของจางเสี่ยวฟ่าน พยายามอีกอย่างหนึ่งนะครับหลักๆเลยเนี่ยตัวเขานะครับตามใจลูกสาวอย่าว่าตามใจยังไงอย่าไปรู้กัน แต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขามานะครับเขาไม่ได้มาเกี่ยวเรื่องนั้นเขามาหาเทพนักพิษเทพนักพิษท่านนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเทพนักพิษที่มีความร้ายกาจ บอกเลยว่ายิ่งแก่ถึงแม้นะตัวเขาเองจะเป็นคนที่ทนงตนในสมัย100 ปีก่อนแต่เคยแพ้พ่ายมาครั้งหนึ่ง แพ้พ่ายมาครั้งหนึ่งหลังจากการแพ้พ่ายก็เริ่มเปลี่ยนนะจากคนที่เป็นแบบว่าโค้งขวาง กับบุกตะลุยก็กลายเป็นคนคมในฝักแทน แต่รอบนี้นะครับทางด้าน หวังทางด้านกุยหวังเนี่ยก็มาคุยนะครับอยากจะให้ทาง ของเทพนักพิษไปเป็นผู้บัญชาการในการบุกโจมตีสำนักเมคาเขียวนะครับครั้งนี้สักทีหนึ่ง ก็เลยมาเชิญ ทางผู้อาวุโสนะครับเทพนักพิษเนี่ยก็บอกว่า เขาเนี่ยแก่แล้วไม่ได้มีความสามารถอะไรเหมือนเมื่อก่อนหรอก แต่ทางกุยหวังเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าไอ้แก่เนี่ยนะร้ายกาจมันค่อนข้างจะเป็นคนที่เริ่มคมในฝักเริ่มรู้แล้วควรจะเก็บประกายมั่งไม่ใช่โผงผางโชว์แบบความห้าวจนเกินไป มันต้องมีอะไรแบบที่ถือว่าเป็นไพ่ตายตัวเองมั่ง ส่วนตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ตกลงกันนะครับว่าทางด้านเทพเจ้านักพิษก็จะไปช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งแล้วไปเป็นคนที่บัญชาการในการรบ นะครับหรือการปะทะกันระหว่างฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมรอบนี้ ส่วน ตัดมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับตัดมาอีกฝั่งหนึ่งตัดมาของ ฝั่งของจางเสี่ยวฟานมั้งจางเสี่ยวฟานปัจจุบันนะทีแรกโดนขังอยู่ใน เหมือนกับบ้านพักเนาะแต่ตัวเขาเนี่ย บอกกับทางด้านศิษย์พี่ว่าอยากจะออกมาดูอากาศอยากจะออกมาดูอะไรข้างนอกหน่อย คืออยากจะมาเห็นที่อดีตเก่าๆแต่หลักๆแล้วนะครับตัวพี่แกเนี่ยมาระลึกถึงนะครับศิษย์พี่หญิงของตัวเอง จางเสี่ยวฟ้านรู้ตัวนะครับว่าตัวเขาเนี่ย ถึงแม้จะรักศิษย์พี่หญิงมากแต่ศิษย์พี่หญิงเนี่ยรักทางด้านชีเฮาเขาก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรมากนักเพียงได้แค่ เจ็บอยู่ในใจนะครับเก็บมาเลียแผลใจอยู่คนเดียว เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งและในจังหวะนะครับที่ตัวเขาเองเนี่ยระลึกถึงเนาะแน่นอนว่า ปีเหย่า คนนี้เนี่ยพยายามซื้อใจจางเสี่ยวฟ้านมาก ถึงขนาดต้องบอกว่าในนิยายเนี่ยจางเสี่ยวฟ้านนะครับท้อขนาดไหนนางก็ให้กำลังใจจางเสี่ยวฟ้านตัดพ้อโทษตัวเองยังไงนางก็คอยให้กำลังใจ จนขนาดที่ ปีเหย่าชวนนะครับให้ไปอยู่ในนิกายศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันแต่จางเสี่ยวฟ้านไม่ไป สุดท้ายปีเหย่าบอกอย่างนั้นไม่อยู่ข้างใครเลยก็ได้อะ เราเนี่ยไปออกเดินทางพเนจรไหม ออกเดินทางพเนจรไม่ยุ่งกับฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายอธรรมกันดีกว่า เอาอย่างนี้น่าจะดีกว่า ส่วนจางเสี่ยวฟ้านเองก็ด้วยความที่ว่าเขาเนี่ย นับถือนะครับภูเขา ทางด้านสำนักเมคาเขียวเป็นเหมือนกับบ้านหลังหนึ่งของตัวเองแล้วอาจารย์ของเขาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หญิงหรืออาจารย์ นะครับเทียนปู่อี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่าเทียนปู่อี้คอยดุคอยด่าเขาแต่ลึกๆค่อนข้างจะเป็นห่วงเป็นใยในตัวของ จางเสี่ยวฟ้านมาก ตรงนี้แต่คนอื่นไม่เห็นนะครับแต่ตัวเจ้าตัวเองอ่ะรู้อยู่แล้วสำหรับเรื่องพวกนี้ แล้วบวกกับปีเหยาเองก็พยายามบอกเอ้ยอาจารย์เนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่จางเสี่ยวฟ้านนะครับก็ยังเถียงอยู่ก็คือตัวเขานะครับรักแล้วเคารพอาจารย์รวมไปถึงสำนักเมคาเขียวด้วยเพราะในตอนนั้นอย่างที่เรารู้กันครับว่าในสมัยตอนที่จางเสี่ยวฟ้านเนี่ยเสียนะครับครอบครัวไปคนในหมู่บ้านโดนฆ่าล้างไปหมด รอดมาแค่อารองหวังแล้วก็นะครับทางด้านของหลิงจิงวี่ แล้วก็ทางด้านของจางเสี่ยวฟ้านก็แค่นี้เอง นะครับรอดกันมาแค่3คนเนี่ยแหละ หลังจากรอดกันมานะครับเขาก็เลยนับถือที่นี่และบวกกับว่าได้รับการเลี้ยงดูมาจนโตด้วย ถึงแม้ใครจะเอาอะไรมาฉุดเอาอะไรมาลากเนี่ยก็ไม่ได้ปีเหยาเองรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วครับว่าทางจางเสี่ยวฟ้านเนี่ยต่อให้เกลี้ยกล่อมยังไงมันก็ไม่ไปหรอก ไอ้นี่ต้องบอกเป็นคนยึดมั่นถือมั่นนะครับถือในคำสัตย์สาบานเป็นที่สุด ขนาดอาจารย์นะครับถามนะว่าเจ้ามีอะไรจะเล่าให้ข้าฟังไหมจางเสี่ยวฟ้านมันไม่เล่าเลยว่าเพราะว่ามันเนี่ยสัญญาไว้กับทางด้านฝูจื้อนะว่าจะไม่เล่าอะไรออกไปเด็ดขาดต่อให้ตายก็ไม่เล่าเอาประแจมาง้างปากก็ไม่เล่านะครับนั่นแหละ ไอ้นี่เขาเรียกว่ายึดมั่นถือมั่นเหลือเกิน อ่ะสลับตัดมานะเป็นของพรรคมารกันบ้างพรรคมารตอนนี้นะครับด้วยการนำพิธีของ ต้องเรียกว่าผู้เฒ่า เขาเป็นเหมือนกับหมอผีอย่างหนึ่งนะครับในการทำพิธีไม่ว่าจะเป็นเลิกงามยามดีหรือจะเป็นวิธีต่างๆ เป็นกูรูในด้านพิธีกรรมอ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะครับเป็นเหมือนผู้ทำพิธี ส่วนหมอผีท่านนี้นะครับได้รับการเนี่ยเคารพนะครับจากทางด้านของ ทางด้านกุยหวังนะครับหรือว่า เจ้าสำนัก ก็เป็นอย่างดีเลยเนื่องจากตัวเขานะครับค่อนข้างจะมีความรู้เยอะ และในพิธีดังกล่าวเนี่ยเตรียมปัวบุกระดมนะว่าพวกเรานะเหมือนกับวิธีแบบเฮ้ยเส้นสวงอะไรประมาณนั้นว่าเราเนี่ยกำลังจะบุกแล้วนะอย่างนั้นเนี่ยฮึกเหิมหน่อยฮึกเหิมหน่อยกำลังใจมาหน่อย แล้วการรวมตัวครั้งนี้ไม่ได้รวมตัวธรรมดาดิมันมาแบบเยอะมาก เอาจริงนะครับอ่ะ คือทนตรงกลางเนี่ย ก็อย่างเช่นเป็นเทพนักพิษ ตัวเขานะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยใครจำไอ้ตะขาบเจ็ดสีได้ไหมไอ้ตะขาบเจ็ดหางอ่ะนะครับ ไอ้ตะขาบตัวนั้นอ่ะ ที่ทาง ฝูจื้อนะครับโดนกัดไป อีกตัวนึงเนี่ยมันต้องบอกมันมีคู่กันมันเป็นคู่กันนะมันเป็นสัตว์วิเศษที่อยู่คู่กันอีกตัวนึงอ่ะไปอยู่กับช้างทรงและอีกตัวนึงเนี่ยอยู่กับนะครับคนคนนี้ แล้วคนคนนี้เนี่ยนะครับเขาเห็นเขาเรียกว่าเจ้าเจ็ดนะเขาเรียกไอ้เจ้าไอ้ตะขาบเนี่ยไอ้ตะขาบเจ็ดหางเนี่ยเจ็ดสีเนี่ยว่าเจ้าเจ็ดเจ้าเจ็ดเนี่ยรู้สึกทุรนทุรายเหมือนกับว่ากำลังจะได้เจอกับอีกคู่มันกำลังได้เจอคู่มัน นั่นเอง ส่วนนะครับด้านหลังนะแต่งตัวเหมือนบัณฑิตนิดนึงเขาเรียกว่ามีฉายาบัณฑิตหยกตะวันนะเป็น ด้วยท่าทางแล้วก็ ความมีภูมิฐานคล้ายๆเหมือนบัณฑิตไม่น่ามาเป็นแบบสายอะไรประมาณนี้ ส่วนทางด้านผู้หญิงนะเราจะเห็นผู้หญิงด้านหนึ่งนะที่ไม่ใช่ปิดหน้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเขา มีชื่อนะหรือมีฉายาว่าเทพธิดาสามวิเศษ เทพธิดานี้นะมีความเกี่ยวข้องกับกระดิ่งเริงรมกระดิ่งเริงรมที่ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับทางด้านปีเหย่าไปเจอกันจำได้ไหมในหุบเขาของนิกาย นะครับนิกายโลหิตอ่ะนั่นแหละครับไอ้เจ้ากระดิ่งไอ้กระก้องแก้งแก้งนั่นแหละ และกระดิ่งตัวนี้นะเป็นหนึ่งในของพิเศษ4ชนิดที่ร้ายกาจมากของพิเศษ4ชนิดเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับ กระถางนะครับกระถางสยบมังกรขออนุญาตอ่านแป๊บนึง แล้วก็อีกอันหนึ่งจะมีมุกดูดโลหิต แล้วก็กระดิ่งนั่นแหละครับส่วนอีกชิ้นสุดท้ายเนี่ยขออนุญาตลืม <laughs> ไม่เป็นไรครับถือว่านั่นอย่าง ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเหมือนกับว่าปลุก นะครับเขาเรียกว่าเตรียมตัวแล้วจะรบแล้ว มาแบบเป็นการทำพิธีเนี่ยสังเกตนะเป็นเหมือนกับการทำพิธีอย่างหนึ่งของพรรคในการที่จะเริ่มสงครามรูปแบบของเขาเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะต้องบอกว่าเนื้อหาในนิยายเนี่ยเยอะมากผมก็เลยไม่รู้จะตัดในช่วงไหนมาบ้างนะครับก็เลยตัดในช่วงสำคัญสำคัญมาชื่อหรือว่าแผนการที่พวกเขากำลังจะไปทำกัน ไอ้ตรงนี้ แล้วเรียบร้อยครับไม่ต้องกลัวว่าความสนุกเนี่ย ของจูเซียนกระบี่เทพสังหารนะครับถ้าใครจำภาพของซีรีส์ได้ตัดมันออกไปนะครับเวอร์ชันนี้ผมว่ามันสนุกพอๆกับเวอร์ชันนิยายได้เลยผมดูไปแล้วรู้สึกเหมือนเนี่ยแหละนะครับ ANIME มัน ต้องสร้างแบบนี้อิงจากนิยาย เสียดายก็ตรงที่ว่ามัน บางเขาเรียกว่าไงเสียดาย ถ้าจะบอกเสียดายไงเสียดายนิยายบางเรื่อง ที่มีความเป็นฮาเร็มมีความเป็นแบบ เมียเยอะอะไรประมาณนี้แต่ก็ถูก drop ลงไป เนื่องจากสร้างโดยพี่จีนเนาะเราก็รู้ๆอยู่ว่ากฎระเบียบที่นั่นเนี่ยเขาเป็นยังไง แต่ถ้าสร้างโดยพี่ ญี่ปุ่นเนี่ยเรียบร้อยครับผมบอกได้เลยว่าฮาเลมก็ฮาเลมมาครับจัดเต็มจัดหนักอยู่แล้ว โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แต่เรื่องนี้บอกก่อนนะว่าไม่ใช่ฮาเร็มนะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่เวอร์ชั่นแบบฮาเร็มที่แบบมีภรรยาเยอะแยะอะไรประมาณนั้นครับ มันเป็นการเล่าเกี่ยวกับ ฝ่ายธรรมะฝ่ายอธรรมนะครับแล้วก็ การพดุงไอ้น่าการเดินทางของตัวพระเอกนะครับแล้วก็การ หลายๆอย่างแหละไปแล้วครับเจอกันหน้าคลิปหน้าครับ